สวัสดีครับพบกับช่องสาคิดมหาวันมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่ง กะลาดน้อยกับหนามเตย เฮ็ดหยังกันไปเบิ่ง ว้ายทำอะไรลูกเฮ็ดหยัง
นี่นี่ปู
เฮ็ดหยังลูกโป่ง
ปู
โป่งบ่
แต่
ใครทำให้
พี่จ๋า
พี่จ๋าเป่าให้ กะลาดทำเป็นไหม
กาแฟ
ฮะ
พี่เก๋ดอก
เฮ็ดเป็นนี่บ่เฮ็ดเองเฮ็ดเป็นบ่
เก๋ฟ้า
ลูกโป่งไหนดูดิเอาดูดิ
ค่ะ
รีวิวสิรีวิวสิ รีวิวให้ดูหน่อย รีวิวเป็นไหม สวัสดีค่ะนี่คือลูกโป่งพลาสติก
มือลูกบอล
เราทำยังไงเราต้องทำยังไงถึงเป็นลูกโป่งได้ไปรีวิวดิ
ตีลูกโป่ง
เราต้องมีอะไรนี่หลอด
เป่า แล้วก็มีนี่ที่รอ
หยิบมาไหนไหนหยิบมารีวิว
นี่ นี่ อันนี้ก็ค่ะ เห็นไหม
รีวิวมา
นี่
หลอดแล้วใส่อะไรอีก
แล้วใหญ่ ป่านี่ค่ะ
ใส่นี่เหรอหยิบโชว์กล้องด้วยโชว์กล้องด้วยอ่ะหยิบนี่ใส่
อันนี้นะ อันนี้
บีบใส่หลอดใช่ไหมแล้วก็เป่าใช่ไหม
ค่ะ
บีบยาตัวนี้ใช่ไหม
ยาตัวนี้
เอาโชว์กล้องถึงหยิบให้โชว์กล้องดูนี่ ยาตัวนี้แล้วก็เป็นแล้วก็เป่าใช่ไหมเป่าแบบไหนเป่าแบบไหนเอาหลอดขึ้นมาเป่า
เป่า เอาหลอมาเป่าตัวนี้
เราเป่า
เอาหลอมาเป่า นี้ นี้
แล้วก็เป่าเป็นลูกโป่งใช่ไหม
ตัวนี้ เป๊ะเป๊ะ
พี่เตยเป่าโชว์สิ
เป๊ะ
ไอ้ลูกโป่งบูดแน่เลยข้างในเนาะ ลูกโป่งขยะเปล่าวะ
เออ
นี่ลูกโป่งเป็นขยะแน่เลย
อะไร วะ นี่
เฮ้ยมะม่วง
หัว
หัวใจ
หัวเมาอ่ะ
หัวใจ ติดกัน เฮ้ยมันติดกัน เอาให้กันละ
บัว
กระเป๋าเพิ่มได้นะมันเป่าเพิ่มได้
จะไปเป่าไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวกระดาษเป่าดิเป่าโชว์ดิได้ที่ได้เป่าแรงๆ
เป่าด้วยกัน
เป่าด้วยกัน
เป่าด้วยกันเป่าด้วยกัน
พี่ดาวเป่าด้วย
กระเป๋าเลย
ก็มีซับไตเติลเลยเป่าด้วยกัน
ไม่แต่เป่าอันนี้
พี่ดาวใหญ่ให้หน่อย
เออจะเป่าอันใหม่ให้
เดี๋ยว หล่อเล่หล่อเย่
เดี๋ยวเย่เดี๋ยวเย่เดี๋ยวค่ะ
ของตัวเอง
เลยเมื่อกี้พี่สาวใส่พูดเยอะ
อ้าวรั่วแล้วกระ
ก็เลยอันใหญ่
อะไร
ดาษเห็ดมุนแล้วบัดนี้อ้าวมุน
เลยสาวใส่เยอะ เลย
พังแล้ว นี่พูดสิ
ก็เลยอันใหญ่
พูดคำว่ามุนแล้ว
เอาอันนี้
พูดดิ มุนแล้วบึง
เอา หาย นี่หาย เอาพี่ขอเอานี้เอา
เอา เอากับพี่เตยนี่
มีอยู่
อันนี้ของพี่เตย
พ่อมานี่ หนูจะมาให้ดู
ไหนอันนี้ไม่ต้องเก็บตรงนั้นแหละไม่ต้องถือมา ทำยังไงต่อเป่า อุ้ยขี้มูกดูขี้มูกครับ
นี่ค่ะ
ขี้มูกเล่นเลย
ปล่อยให้หน่อยอย่าปล่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยแค่นี้บ๊ายบายก่อน
เอ๊ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย เร็วเร็ว บ๊ายบาย
หนูต้องเป่าลูกโป่ง หนู
เราจะเป่าลูกโป่งรีวิว
เขา นี่ลูกโป่ง ลูกโป่ง มาดี เฮ้ย ก็มีในรูด้วยเหรอพ่อ
มีในรูด้วยเหรอ
มีในรูตัวนี้ด้วยเหรอ
โอ้มีรูสิรูหลอดไงรูหลอดเป่าอะ
ต่อมาก็มีดิไม่มามีตัวนี้
ไหน
นี่
อ๋อตรงนี้ด้วย
มันมีหลอดตัวนี้ด้วย
อ้าวรั่ว
แล้วก็อันนี้ อะไรมาใส่เนี่ย อันนี้ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่แกะกับลูกโป่งใหม่ค่ะ อันนี้ก็มามีที่ไหน
นึกว่าพ่อลืมกดบันทึกโอเค บ๊ายบายเลยบ๊ายบายทั้งสองคน
บาย